ครับผมก็สวัสดีคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาคุณลุงแล้วก็พี่สาวพี่ชายทุกท่านด้วยครับผม อันนี้ กำลังแตกยอดมาเรดดราก้อน มังกรแดง อันนี้ เป็นกิ่งชำนะ แต่ว่า ตัดทิ้งอย่างหมดแล้วเนี่ยหักอีกแล้ว กาดื้อมาก <laughs> เอาทิ้ง หักหักหมดเลย กาเยอะมากนะมาเป็นร้อยนะฝูงฝูงหนึ่งเป็นร้อยตัวร้อยตัวเลย หักหมด ก็เท่าที่ทำได้นั่นแหละนะ ไอ้ตัวนี้ก็ถ่ายประจำที่ออกดอกออกดอกดูดีนะมีพี่สาวท่านหนึ่งโทรมาบอกว่าชอบสีชมพูชั้นเดียวแบบ สีเข้มจัดแบบนี้ ก็มีต้นเดียวนี่แหละ <laughs> ที่ถ่าย ก็ไม่มีไม้ขายนะเพราะไม้ไม่สวย เมื่อเช้าก็ถ่ายขายอยู่แต่ว่าไม่ได้ขายหรอกเนาะไม้ลักษณะแบบนั้นก็ไม่ต้องขายหรอก คือไม้ยังไม่งามพอที่จะขายได้นั่นแหละนะก็ ไม่ค่อยมีไม้ด้วยผมไม่ค่อยทำแล้วปลูกไว้เยอะแต่ว่าผมยังไม่ได้เสียบ ผมพอดีผมมารดน้ำ ผักนะ มารดน้ำข้าวโพดปลูกไม่กี่ต้นหรอกข้าวโพดแล้วก็รดน้ำต้นไม้อะไรที่ปลูกไว้ ก็ หลังจากทำงานบ้านเสร็จก็มาถึงนี้ตรงนี้ต่อ อันนี้ข้าวโพดนะเห็นไหม ข้าวโพดกำลังงอกเดี๋ยวจะรดน้ำนะจากน้ำรด พรุ่งนี้เช้าอาจจะไม่ได้ถ่ายคลิปนะเพราะว่าผมต้องพาแม่ไปโรงพยาบาลแต่เช้าอีกพรุ่งนี้ พรุ่งนี้ไป วันจันทร์วันอังคารก็ไปอีก ต้องไปตลอดเลยช่วงนี้ มาแวะคุยกันเนาะพี่สาวพี่ชายคุณลุงคุณป้าคุณน้าด้วยคุณพ่อด้วย พอดีผมไม่มีไม้ขายหรอกไม้ผมไม่สวยพอก็เลยมาถ่ายให้ดูแบบนี้แหละ นะก็โอเคเท่านี้แหละเดี๋ยวผมจะรีบทำงานต่อก่อน จะมืดแล้วครับผมจะมืดไปด้วย นู่นตกดินแล้วพระอาทิตย์ ตาเว้นตกดินบ้านผมเรียกตาเวนนะตาเวนตาวันตาเวนอันเดียวกันไหมอันเดียวกัน โอเคขอบคุณทุกท่านด้วยนะขอบคุณคุณพ่อคุณแม่คุณป้าคุณน้าคุณอาด้วยคุณลุงด้วย ขอบคุณที่เข้ามารับชมนะครับผม ตัวนี้มีพี่ชายถามมาเหลือต้นเดียว ผมทำไม่มากนะทำแล้วก็เหลือแค่ต้น สองต้น ทำไม่มากหรอกแล้วก็ขายไปก็เหลือต้นนี้ต้นเดียว ก็อยากขายแต่ว่า <laughs> ต้องเอาไว้ทำ ต่อไปด้วยนะก็ขายไม่ได้หรอก เรื่องอยากขายอยากขายแน่นอนแหละแต่ว่ามันเหลือแค่นี้ก็เอาแค่นี้ก่อนเนาะขอบคุณท่านด้วยที่มาเยี่ยมชมนะครับผมขอบคุณและสวัสดีครับ